ผมชื่อนิวครับ สวัสดีครับ ผมชื่อออฟครับ
สวัสดีค่ะ ปอเช่ค่ะ
สวัสดีค่ะกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะโมค่ะ
สวัสดีค่ะส้มค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ พวกเรามาจาก
โรงเรียนสามโคกค่ะ พี่ พี่เรียนมอกรุงเทพปะ
ใช่
ชื่ออะไรหรอ
พี่ชื่อพี่ชา
พี่เรียนคณะอะไรหรอ
คณะวิทยาศาสตร์
พี่ AR คืออะไรคะ
AR คือ AR ย่อมาจาก Augmented Reality คืออะไรหมายถึงว่ามันคือการเอาโลกเสมือนจริงเนี่ยมาอยู่ในหน้าจอของเราโดยการดูผ่าน จอโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของเราเองใช่ไหมน้องเข้าใจ
ใช่ค่ะเข้าใจค่ะ
เออ
อะไรเหรอพี่
จริงๆวันนี้เรามาเวิร์กช็อป AR เพื่อจะอะไรนำไปผสมผสานหรือว่าเอาไปปรับประยุกต์กับใช้กับการประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนของเรา ในโรงเรียนของเราอย่างนี้
แล้วถ้าใช้ในชีวิตประจำวันใช้ได้อะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็คือ การที่เราเอาเนี่ย AR เนี่ยมาส่องบน แผนที่เพื่อจะเกิดเป็น ข้อมูลขึ้นมาบนแผนที่หน้าโทรศัพท์ของเราเอง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดน้องสนใจก็อย่าลืมมา Open House ของเราในวันที่ 27 แล้วก็ 29 พฤศจิกายนที่ม.กรุงเทพ